หลักสูตรการฝึกสมาธิเชิงลึกบทที่ 1 การฝึกฝนขั้นที่ 3 การกำหนดรู้ระดับความลึกของสมาธิ ในการฝึกสมาธินั้น อุปมาที่ 1 เหมือนน้ำ น้ำคือสมาธิ ลูกมะพร้าวคือจิต ที่ยังไม่มีกรรมฐาน ยังแกว่งไปมาได้ และเมื่อจิตดวงนี้ มีกรรมฐาน เขาก็จะเริ่มนิ่ง และเมื่อเขานิ่งอยู่ในกรรมฐานที่เขามี เขาก็จะเริ่มดิ่งลงสู่ความสงบ ในขณะที่เขาสัมผัสกับความสงบครั้งแรกๆนั้น เขาอาจจะรู้สึกตัวได้ว่าตัวเขาเบาขึ้น สบายขึ้น เพลิดเพลินขึ้น รู้สึกจมดิ่งไปในความเบาสบาย รู้สึก ลึกลงไปในความเบาสบาย แต่ก็เหมือนคนที่จมน้ำครั้งแรกๆมันจะรู้สึกตัว หลังจากเมื่อจมน้ำไปหมดทั้งตัวแล้ว เขาก็จะไม่รู้ตัวเองว่าเขากำลังจมลงไปลึกเท่าไหร่ เขาจะดิ่งลึกลงไปในอารมณ์สงบนั้น และไม่รู้ตัวว่า ความดิ่งลึกลงไปในความสงบของตนนั้น มันได้ดิ่งลึกไปมากน้อยแค่ไหน เหมือนผลมะพร้าวที่จมลงไปในน้ำนี้ ก็จะได้รับความรู้สึกเปียกน้ำเมื่อครั้งแรกเท่านั้น แต่ในที่สุด เขาก็ ไม่สามารถรู้สึกว่าเปียกน้ำได้อีกเลย นั่นคือการดิ่งลงไปสู่ความสงบ ที่ลึก และ เข้าถึงความสงบที่แนบแน่น อุปมาที่ 2 เหมือนทางเส้นนี้ <coughs> ทางเส้นนี้เนี่ย เป็นทางเข้าบ้าน แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าถึงบริเวณบ้าน ทางเส้นนี้เหมือนกรรมฐาน ที่เรา เริ่ม ใส่ใจในอารมณ์กรรมฐานกองนี้ เมื่อเราใส่ใจอยู่ในกรรมฐานกองนี้ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ กรรมฐานกองนี้จะพาเรา เข้าสู่ความสงบ เหมือนทางเส้นนี้ กำลังจะพาเราเข้าสู่ บริเวณอาณาเขตบ้าน ในตอนที่เรากำลังทำกรรมฐานอยู่นั้น เราไม่ต้องสนใจว่าเราได้เข้าถึงความสงบหรือเปล่า เราแค่สนใจในกรรมฐานที่เรา กำลังทำอยู่นั้น เช่น เรารู้ลมก็รู้ไปเรื่อยๆ และเมื่อเรารู้ลม อยู่ในลมนั้นไม่ไปที่ไหน ในที่สุดเราจะเข้าถึงความสงบครั้งแรก สัญลักษณ์ของความสงบ ก็เหมือนเขตรั้ว ที่บอกว่า เรากำลังจะเข้าสู่บ้าน เรากำลังจะเข้าสู่อาณาเขตของบ้านด้วยเขตรั้วนี้ ซึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกว่านี่เป็นอาณาเขตของบ้านของเรา ในขณะที่เราใส่ใจกรรมฐานมาถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มสงบ ระงับนิ่งสนิท มีความเพลิดเพลินอยู่ภายใน เราได้เข้าสู่โลกของสมาธิ โลกของความสงบ โลกของความนิ่งโลกของความสงัดอยู่ภายใน สมาธิในช่วงแรกๆนั้น เราจะรู้สึกได้ คิดได้ทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบตัวเองได้เพราะสมาธิยังไม่สงบแนบแน่น ในขณะนี้เราอาจสำรวจตัวเองว่าเฮ้ย เราสงบนะ ร่างกายเราสงบนะจิตใจเราก็สงบ เรารู้สึก สดชื่นเบิกบานไปทั่วตัวนะเรารู้สึกร่าเริงเรารู้สึกแจ่มใส เรารู้สึกเบาสบายอยู่ภายใน เรารู้สึกว่ามีอารมณ์มากมายหลากหลายอยู่ภายในก็จริงแต่มันก็เพลิดเพลิน มันก็เป็นสุขมันก็เบาสบายมันก็รู้สึกว่ามีความสนุกสนานอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น หรือมีความอินความดิ่งความลึกเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น แต่เราอย่าได้สนใจในอารมณ์เหล่านั้น อย่าได้สนใจในนิมิตหรือสิ่งอะไรใดที่มาปรากฏในขณะนั้น ให้เราสนใจในกรรมฐานหรือเส้นทางของเราต่อไป ให้เราจดจ่อใส่ใจน้อมไปในกรรมฐานนั้น ไม่ต้องใส่ใจในนิมิตใดๆที่มาปรากฏรอบๆไม่ต้องใส่ใจในความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้น ไม่ต้องใส่ใจความอัศจรรย์แปลกประหลาดใดๆให้ใส่ใจแนบแน่นแน่วแน่ไปในกรรมฐานเท่านั้น กรรมฐานเปรียบเหมือนเส้นทางที่จะพาเราไปสู่บ้าน ทางเส้นนี้ จะพาเราไปจนถึงบ้านฉันใด เมื่อเราใส่ใจแนบแน่นไปในกรรมฐาน ต่อเนื่องไปในกรรมฐานเรื่อยๆใส่ใจอยู่เพียงอารมณ์กรรมฐานเท่านั้น กรรมฐานก็จะพาเราเดินทางเข้าไปสู่ความสงบที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น จนในที่สุด เราจะเข้าถึงความสงบขั้นลึก ความสงบแนบแน่นระดับลึก ที่เราเรียกกันว่าฌาน ความสงบที่เป็นฌานนั้นไล่ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌาน ก็คือฌานที่สี่ ฌานที่สี่นั้นจะเป็นความสงบแนบแน่นอย่างที่สุด ในขณะที่เราเข้าถึงภาวะแห่งฌานแล้วนั้น <coughs> ตั้งแต่ ปฐมฌานเป็นต้น ไม่ใช่สิตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้น เราจะไม่สามารถ จำแนก สิ่งแวดล้อมรอบๆอารมณ์เราได้อีกว่า เรามีอะไรประกอบบ้างไม่ใช่เราไม่รู้สึกนะเรารู้สึกแต่เราจะมาพิจารณาแยกแยะเองไม่ได้เพราะถ้าเราพิจารณาแยกแยะเนี่ยนั่นหมายความว่าเรามีวิตกวิจารเรามีการคิด สมาธิก็จะถอยกลับมาเป็นสมาธิเบื้องต้นเช่นคณิกะหรืออุปจาระ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าสู่สมาธิระดับลึกเนี่ย เราจึงไม่ต้องใส่ใจสิ่งรอบข้างอีก เราใส่ใจแต่อารมณ์กรรมฐานเท่านั้น หรือใส่ใจแต่ความสงบแนบแน่นในอารมณ์กรรมฐานเท่านั้น เหมือนบุคคลที่เมื่อเข้ามาถึงบ้านแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเดินกลับไปมองสวนอีก เพราะถ้าเขาเดินกลับไปดูสวนอีก เขาก็จะไม่ได้เข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าถึงบ้านแล้วเราก็ต้องไม่ใส่ใจสวนอีกเลยนะ ไม่ใส่ใจนิมิตรอบๆสวน หรือนิมิตรอบๆบ้านอีกเลย เราจะเข้าไปในบ้านนั้นเท่านั้น ฉันใด เมื่อ เราต้องการจะเข้าสู่สมาธิที่แนบแน่น ให้เราใส่ใจแต่เพียงกรรมฐานเท่านั้น มุ่งมั่นอยู่แต่ในเพียงกรรมฐานเท่านั้น ไม่ต้องพิจารณาอะไรโดยรอบ ให้สนใจแต่เพียงกรรมฐานเพียงอย่างเดียว จนกระทั่งจิตนั้นแนบแน่นเข้าสู่สมาธิอย่างลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าสู่สมาธิระดับไหน เราจะรู้ได้เมื่อเราถอยออกมาจากสมาธิ เมื่อเราถอยออกมาจากสมาธิ เราให้พิจารณาย้อนกลับไปว่า กว่าที่เราจะมาถึงสมาธินี้เราได้ผ่านอะไรมาบ้าง เราได้พบอะไรมาบ้าง จนเข้าถึงสมาธิขั้นลึกนั้น และเมื่อเราเข้าถึงสมาธิขั้นลึกนั้น เราได้ถอยออกมาอย่างไร ผ่านอะไรมาบ้างจึงถอยออกมาถึงเบื้องหน้านี้ ให้เราพิจารณาการเข้าสมาธิแบบ ติดตามไปแล้วก็ถอยกลับ คือตั้งแต่การเข้าและก็การออก โดยการทบทวนประสบการณ์นั้น ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็เข้าออกประสบการณ์นั้นซ้ำไปซ้ำมา ที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้าออกประสบการณ์สมาธิแบบเข้าเป็นลำดับ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกมาเป็น 5 4 3 2 1 ไปเรื่อยๆ เทคนิคที่สำคัญที่สุดก็คือแม้ว่าเราจะได้สมาธิขั้นต่ำเบื้องต้น ก็ให้เราแบ่งสมาธิเป็นขั้นเสมอ อาจจะแบ่งเป็น 1 2 3 1 2 3 4 5 ก็แล้วแต่ และเวลาออกจากสมาธิก็ให้ถอยเป็น 5 4 3 2 1 หรือ 3 2 1 เป็นต้นดังนี้ นี่คือการฝึกสมาธิ เทคนิคที่ควรจะจดจำและใส่ใจไว้ให้มั่นก็คือ การกำหนดรู้ระดับความลึกของสมาธิ แม้ว่าเราเนี่ยจะเข้าสมาธิได้ในขั้นต่ำๆ เราก็ควรจัดลำดับความลึกของสมาธิ ต่อให้เราเข้าเพียงแค่ ขณิกสมาธิ เราก็ควรลำดับว่าขณิกสมาธิของเรานั้นมีความลึกกี่ระดับ แล้วเข้าออก เข้าไปถอยกลับเข้าไปถอยกลับซ้ำไปซ้ำมาให้เกิดความชำนาญ เพื่อให้จำภาวะสมาธิและความลึกของสมาธิของตนให้ได้อย่างแม่นยำ เพราะนี่ จะเป็นเทคนิคสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยได้สมาธิแล้วเนี่ยไม่มีวันเสื่อมจากสมาธิ มีสมาธิเป็นสมบัติของตนไปได้ตลอดชีวิต ถ้าเราลำดับการเข้าสมาธิ และลำดับการออกสมาธิได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำสมาธิเป็นเวลานาน แต่เมื่อเราต้องการจะทำสมาธิ เราก็สามารถที่จะ นึกย้อนว่าเรามีประสบการณ์สมาธิเนี่ยในระดับที่ต่ำที่สุดเนี่ยอย่างเช่นคณิกะเนี่ยระดับไหน แล้วเราก็สตาร์ทจากจุดนั้นไป เราก็จะจำเส้นทางเก่าๆที่เราเคยเข้าสมาธิได้ และก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย เข้าสู่สมาธิขั้นลึกที่เคยได้ได้อย่างไม่ยากเย็น ท่านเรียกกระบวนการนี้ว่าวสีความชำนาญในสมาธิ ความชำนาญในสมาธินี่สำคัญมาก เพราะจะทำให้สมาธิเนี่ยกลายเป็นสมบัติของเราตลอดชีวิต สำหรับในคลิปนี้นะครับ
บรรยากาศ
ก็
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ
จะจบเทคนิคนี้เพียงเท่านี้ แล้วก็ในคลิปต่อไปก็จะเป็น
ณที่พักสงฆ์สวนป่า
บทเรียนบทที่2นะครับ ซึ่ง
เพิ่มพูนอุดมธรรม
จะมีเทคนิคในการฝึกฝนอย่างไรนะครับ
บรรยากาศรอบๆครับ
ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่สนใจนะครับ ติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อที่จะติดตามศึกษาเรื่องราวการฝึกสมาธิ
แสง
ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยที่จะสอบถามนะครับ กรุณาสอบถามไว้ใต้คลิป ผมจะพยายามอธิบายหรือพยายามทำคลิปอธิบายให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องการฝึกสมาธินี้เนี่ยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ถ้ามีความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ ไล่ระดับไปอย่างถูกต้อง ไม่พยายามที่จะจินตนาการหรืออิงไปกับความเชื่อมากเกินไปนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขในการทำสมาธินะครับ และก็ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ